กับบรรยากาศทุ่งนานะครับ ช่วงนี้ก็ข้าวกำลังงามนะครับ คิดถึงบรรยากาศทุ่งนาว่าจะไปใส่เบ็ดกบสักวันอยู่ครับ เห็นเพื่อนๆเขาเริ่มใส่เบ็ดกบกันแล้ว ว่ากบกินดีอยู่ว่างั้น ไม่รู้ว่าที่ทุ่งนาเราจะมีกบเยอะไหมนะครับ ก็เอาภาพที่ถ่ายมาให้ชมบรรยากาศกันก่อนครับ เดี๋ยวว่าจะขึ้นไปที่ทุ่งนาอยู่วันนี้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ตกปลาเอาเบ็ดมาบ่หลายหรอกครับ มาแค่สองสามหลังเนี่ย ลงไว้ย่านฝนตกก่อนเลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งครับผม เนี่ยครับ ฝนยังไม่ตกครับ แต่หมอกมี หมอกเริ่มมาแล้ว เนี่ยครับผม นาข้าวแต่เป็น ตรงนี้เป็นดำใหม่นะครับ ดำใหม่ น้ำยังไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ครับ ยังมีไม่เยอะครับ ปูยังมีไม่เยอะ ยังมีไม่เยอะ อันนี้กำลังเพิ่งมาครับผม ลองดูกันไปก่อน น้ำมันยังไม่มีเท่าไหร่ครับ ต้องรออีกสักแป๊บ นี่ครับ ประมาณนี้ ก็พอได้กินครับ พอได้กิน เอาไปทำเป็นรายการอาหารครับผม พอได้กินเพราะว่าข้าวยัง น้ำยังไม่เยอะครับ น้ำยังไม่เยอะเลยครับผม น่าจะฝนก็จะเริ่มตกแล้วครับ น่าจะไว้แค่นี้ก่อน ครับผม สวัสดีครับ ครับผม ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วมั้งครับ ยังอยู่ที่นานะครับ รอเลาะเบ็ดอยู่ ก็มีไฟสนามมาด้วย ไฟสนามแล้วก็ก่อกองไฟนะครับ ก็รอเลาะเบ็ดอีกรอบหนึ่งก็จะกลับบ้านแล้วครับผม โดนครับ ปลาดุกนา ตัว ตัวครับ หนึ่งแต้ม ปลาดุกนา